นี่นะฮะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากครับหลังแซนเพื่อนแตงโมออกมาเปิดใจครับเล่าเหตุการณ์แตงโมพลัดตกเรือกับปมใส่ชุดบอดี้สูทแล้วไปปัสสาวะท้ายเรือสร้างความสงสัยให้กับหลายคนครับรวมถึงคนบันเทิงว่าการใส่ชุดบอดี้สูทแล้วปัสสาวะนั้นทำได้ด้วยเหรออีกทั้งยังต้องจับขาเพื่อนและนั่งบนเรือไปด้วยครับอย่างเช่นนางเอกสาวขวัญ อุษามณีถึงกับโพสต์ข้อความเลยว่า ทำไม่ได้ด้วยนะถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะว่าทำยังไงใส่บอดี้สูทเข้าห้องน้ำขวัญคือต้องถอดเริ่มนับหนึ่งใหม่ใครทำได้ช่วยสอนทีมีใครปัสสาวะได้เลยไหมคะ ทางด้านคุณอ๋อมสกาวใจนะครับก็คอมเมนต์ต่อนะว่างงแม่ก็ทำไม่ได้แม่ก็ถอดตั้งแต่ข้างบน ถ้ามีกระดุมก็ปลดกระดุมคือไม่ฉี่เลยนะแหวกเหรอทำยังไงก่อนโอ้ยความจริงก่อนไหมนะลูกแล้วก็อีกมากมายนะครับ ส่วนนักแสดงและผู้จัดคนเก่งนะครับอย่างหนิง ปณิตาก็โพสต์ว่าใส่บอดี้สูทฉี่วงเล็บนะครับสวมส้นสูงด้วยป่ะเรือวิ่งด้วยมือจับขาด้วยเสื้อผ้ารุงรังอีกถ้าเป็นฉากบู๊ในละครคงลุ้นดี ท่ามกลางคอมเมนต์จากคนบันเทิงนะครับอย่างคุณตู่ ปิยวดีก็คอมเมนต์ว่าจริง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 นะวีเจจ๋าคอมเมนต์ต่อว่างงในงงมากค่ะแม่คุณเมย์ พิชญ์นาฏ บอกว่าใส่บอดี้สูทฉี่แถมใส่ผ้าอนามัยอีกแหวกฉี่ยังไงอ่ะมือจะเปื้อนไหมพี่ท่ายากจัง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ